เคยไปตรวจสุขภาพแล้วหมอวงกลมสีแดงที่คำว่ายูริกกับไตรกลีเซอไรด์ไหมคะ หลายคนเห็นแล้วปล่อยผ่าน แต่ทราบไหมคะว่า 2 ค่านี้คือระเบิดเวลาที่อันตรายกว่าที่คิด มาทำความรู้จักตัวแรกกันค่ะ ไตรกลีเซอไรด์มันคือไขมันที่เกิดจากการที่เรากินแป้ง น้ำตาล และของหวานมากเกินไป จนร่างกายเปลี่ยนมันเป็นไขมันลอยฟ่องอยู่ในเลือดทำให้เลือดหนืดและเสี่ยงหัวใจขาดเลือดค่ะ ตัวที่ 2 คือกรดยูริก ถ้ามีมากไปมันไม่ใช่แค่ของเหลวธรรมดา แต่มันจะตกตะกอนกลายเป็นผลึกรูปเข็มที่แหลมคม ไปทิ่มแทงตามข้อต่อทำให้เกิดโรคเกาต์หรือไปจับตัวเป็นก้อนนิ่วทิ่มแทงเนื้อไตจนไตวายได้เลยนะคะ ที่น่าตกใจคือสองสหายวายร้ายนี้มักจะมาพร้อมกัน เพราะมีศัตรูตัวเดียวกันคือความหวานและแอลกอฮอล์ค่ะ ยิ่งดื่มหวาน ยิ่งดื่มเหล้า ทั้งไขมันและยูริกจะพุ่งสูงปรี๊ดพร้อมกันเลย วิธีดูแลตัวเองให้ห่างไกลโรคทำได้ทันทีค่ะ 1. ลดหวาน ลดแป้งขัดขาว เพื่อตัดวงจรไตรกลีเซอไรด์ 2. ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ เพื่อช่วยขับยูริกออกจากไต 3. เลี่ยงเครื่องในสัตว์และแอลกอฮอล์ค่ะ อย่าปล่อยให้เลือดหนืด หรือมีเข็มมาทิ่มแทงอวัยวะภายในของเรานะคะ แค่ปรับการกิน ดื่มน้ำให้พอ เราก็รักษาไตและหัวใจไว้ใช้งานได้ยาวๆถึง 100 ปีแล้วค่ะ เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้นะคะ